สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะคะก็ มาลงวัดนะคะ นี้มาลงวัดกับยาย
แล้ว ซื้อมาแล้ว
กองแล้วก็ยายอุ่นนะคะทุกคนอืม
เอาหมดแล้ว ไอ้กับอีโบกันกันไรโกยเอามือแล้ว
<laughs>
เอาเอาเอาไม่แม่มันว่าไม่แม่นี่
มีบ่มีเอาบ่มันบ่
มี เนาะเอามือ
มีเอามีเอาเนี่ยก็
ตอง เอาแล้ว ตอง
รอช่วงกำลังทำกับข้าวนะคะ
ใจนั่นน่ะเนาะ
ตอนนี้ ด้านนู้นนะคะ พอพระเยอะนะคะ ก็
ไป
กับข้าวก็มีเยอะอยู่นะทุกคน
จากแล้ว เออเราบอกเองแล้วว่าคนไป
<laughs> อ่า นี่นะคะกับข้าวก็ นี่นะเป็นหม้อเลย แกงหมูนะคะ แกงหมูใส่ขนุนทุกคน โอ้ผัดมะเขือเหรอ นี่นะแกง กุ้งใส่ขนุนเช้านี้ที่พ่อแถนไปใส่นะทุกคน ก็เอามาลงวัดนะทุกคน ก็ยังไม่เสร็จนะคะทำอยู่ข้างนอกนะคะตอนนี้ นี่ผลไม้ของเรา
มันระเบิด
โอ้
ย่างมัน
เพิ่นน่ะ เยอะมาก
เราไม่ได้รู้
กินฮอดเยอะมาก
วาริวหาปุราปริปุเรติสาคารังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรน ยันโยปนารโสยถามณิโชติราโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังโย วรโต เทโร วันนะโตปฏิภาณโตสุขัสสะนาตาเมตามิสุขังโส อธิกาจติอายุทัสสวะภรังวันนังสุขังจะปฏิภาณโตทีฆายุยัสสวะโหติยาตยังสุปปาจติ ติ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต มยกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปังสุภาเวเทวตาสุปัตตานังเอตานังเยสันตาเมหิญาณมายาวานิพานาโตมมานาสันตุสัพพะทาเยวายาตาชาโตภเวภเวอุจุติตังสติปัญญาสันเลโคริยามินามาตาลปันตุโลกาสังฆตุจะเวเยสุเมอุตาลิงภวะโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมันเตสุตมานุภาเวนะมาตุมาสังฆปันตุมา ยะถาปัจจยังภวตาปนันตาโรมันตเมเวนัง ยานิทังปิณฑปาโตสตุปมุญญโกยปุคโล อานุภาคโกนิสันโนนิจิโวสุญโย ตาโภคนายปิณฑปาโตอยิวุชนิโย อิมังโมติกายังปัตตวาติวิยาติภุชยโยชายันติ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ไม่เห็นโค
เห็นโคมา